ดี๋ยวมันพี่จะหาของ
เสร็จยัง เสร็จยัง ไม่ต้องหรอกพี่พูด หันหน้าไปดีกว่า
ยังหันหน้าไปทางนู้นเป็นเกม
เสร็จยัง
ซ่อนของนะครับ โอ่งสามโอ่งนี้ใช่ไหมครับโอ่งนี้นะครับของอยู่ตรงไหน เอาเรียบร้อยเลยลุยเลยครับเอาคนละโอ่งเลยครับเลือกเลยครับ ตอมโอ่งไหนโอ่งไหน
เอาไปเจอพี่วาเลนเจอแล้วเจอแล้วเหลือเวลาอีก2 นาทีถึง
<laughs> พี่วาเลนเจอแล้วเหลืออีกอันนึงเหลืออีกอันนึง พี่วาเลน
เอ๊ะ
อันดับหนึ่งครับ
โอ้
ตอมกับติวครับ
พี่วาเลนรอดแล้ว
เห็น
เร็ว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 เจอไหมลูกเจอไหมครับเจอไหมครับ
เออ เออไม่เอาโอมจะล้มโอมจะล้มแม่ไม่ได้ลึกขนาดนั้นแม่ไม่ได้ลึกขนาดนั้น
นี่เจอแล้ว
อ้าว
ไหนไหนเอามาดูดิของที่หาเจอเป็นอะไรครับ
ผู้คุมผู้คุมเจอไหมครับผู้คุม
โอ้ โอ้ได้สองคนรอดไปแล้วสองคนเลยอีกคนนึง
เอาตามใกล้จะหมดเวลาแล้วลูกใกล้จะหมดเวลาแล้ว
มีสองอันมีสองอัน
มีสองอันแล้วมีสามอัน
มีสามอัน
อ๋อมีสามอันอีกอันหนึ่ง อ๋อหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยเห็น
<laughs>
หมดเวลา
ตู
ตูม
ม <laughs>
พี่วาเลนเจอแล้วเห็นไหมเนี่ยแม่ซ่อนไว้
โอเค อ้าวรอดหมดเลยเหรอ โอเค
ไม่ต้องแพ้